สวัสดีครับผมหมียอนะครับ วันนี้เราจะมาในรูปแบบที่มันแปลกไปหน่อยนะ เราจะไม่คุยถึงเรื่องหนัง เราจะไม่คุยถึงอะไร วันนี้เราคุยเรื่องเกม แล้วเกมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือ AI Dungeon สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ AI Dungeon คือเกมที่สร้างโดย AI ทั้งหมดเลย มันจะสร้างเนื้อเรื่องแล้วให้เราทำอะไรก็ได้ คือคุณคิดอะไรได้ทำได้หมดเลย มันไม่มีขอบเขต แล้วถ้าจะเล่นให้สนุกผมว่ามันเล่นคนเดียวมันไม่สนุก ผมเลยชวนเพื่อนอีก 4 คนมา คือไอตู ไอเอิร์ธ ไอปุ้น กติกาการเล่นของพวกผมคือแบบนี้ ผมจะแบ่งกันเป็น2ทีม ทีมหนึ่งคอยทำให้เนื้อเรื่องมันจริงจัง อีกทีมหนึ่งทำให้เนื้อเรื่องมันแย่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในครั้งนี้พวกผมตัดสินใจที่จะเล่นเกมโหมดเนื้อเรื่องแฟนตาซีกัน ไป มาเริ่มกันเลย
Choose your character.
ชาวนา
ไอ้เหี้ยน่าสนใจเหรอ
ชาวนาทำอะไรวะเป็นไร
ไอ้เหี้ย ชาวนาในโลกแฟนตาซีอิเซไกเกิดเป็นชาวนา
<laughs> เกี่ยว
เศร้าเลยนะเว้ย เศร้าเลย
เอ้ย
มึงเป็นใครแล้วเป็นชาวนา
อาจจะมีพลังแฝงนะ
แฝงอะไรกูเกี่ยวข้าวเร็วกว่าคนอื่น2 เท่าเงี้ยนะ
กด skill เกี่ยวข้าว
เออ ชาวนา
อ้าวชาวนาครับชาวนาไม่เคยเล่นเหมือนกันบทใหม่นะ
เกิดเป็น
มันไม่เคยมีมาก่อนชาวนาชื่อ
เอ้ยก็ ตุย
ชื่อคัท ชื่อคาร์บอย
อะไรนะ
ชื่อตุย
ชื่อตุยนะ
วูดดี้เฮียวูดดี้
วูด
วูดดี้
วูดดี้
ดี้
วูดดี้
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 เออวูดดี้วูดดี้
ไอ้เหี้ย
วูดดี้
เฮ้ยนูก็มา
บัดนี้สิ generate story แล้วจะให้อ่านไหมหรือว่าอ่านกันเอง
อ่านอ่านอ่าน
เฮ้ยมี next quest นะครับเขาให้ achieve your dream
แล้วมึงฝันอยากเป็นอะไรอ่ะ
กูอยากเป็น อยากเป็นผู้กล้าไอ้เฮีย
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยไปหา
ไอเดี๋ยว
ไม่
เออเป็นผู้กล้าในต่างโลก
เจ้าหญิงที่คิดไอ้สัตว์
อันนี้ไหมเดี๋ยวใส่ไป
ไปจีบสาวไปพวกมึงอ่ะ
เฮ้ย my dream is อะไร my dream คืออะไรให้ตั้งไว้เลยจะเอาไว้อะไร
ไปจีบ รอยัลสักคนหนึ่งเนี่ย
เป็น อยากเป็นจอมาไหนเฮีย
มาโอ
Demon King Demon Lord
ไม่ไม่ใช่
Demon Lord
เด เดมอนลอร์ด
Demon Lord โอเค My dream is to be Demon Lord cool เฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ coming of age อยู่นะ จากชาวนากลายเป็น Demon Lord เนี่ยเท่สุด
ไอเนี่ยเอ้ยมีใครคิดบวกเลยอีซิไคเรื่องเนี้ย
เออ
นี่จะเป็นยังไงวะ
คู่
เลยสัส
มาแล้วในเรื่องมันบอกว่า คุณคือวูดดี้ชาวนาที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรลาเรียน ทั้งเนื้อทั้งตัวคุณมีแค่ครากอันเดียว คุณไม่มีอย่างอื่นเลย
โอ้ยเชื่อเศร้าอย่างว่าชีวิตมีแค่ซ่อมเสียม
แต่คุณนั้นมีความฝันที่อยากจะเป็นฮีโร่ผู้ที่เดินทางไปทั่วทิศอาณาจักรเพื่อได้ช่วยเหลือผู้อื่น คุณใช้เวลาว่างที่มีไปกับการฝึกเขวี้ยงขวาน
อ้าว
และคุณก็เก่งพอตัวเลย
อะไรบอกแค่มีแค่ถางจอกก็ไปเอาไอ้นี่มาแอคเนี่ยเอาไปไหน
ไอ้เหี้ย อาจจะเอาเสียมมาแหละทำเป็นขวานคว้างเป็นขวานเอา
อ๋ออายะเทนะวะเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมมันคุ้นๆว่าเป็นชาวนาแล้วอยากเป็นฮีโร่อยู่ในป่าแล้วก็ขว้างขวานเก่งๆคุ้นยังวะ
มีพล็อตคล้ายด้วยเหรอวะ
มีไอ้นี่ไง Demon Slayer มันขว้างขวานเก่ง
จริงเหรอ
ขว้างเป็นบูมแมลงเลยสัตว์
อะไรนะ เดมอนสเลเยอร์
มันขว้างขวานเป็นบูมแมลงเลยในหนังในการ์ตูนอ่ะ
What the fuck
ก่อนที่มันจะใช้ดาบอ่ะ
เฮ้ยวีฟอีกแล้ว
โอเคใครเริ่มก่อนใครเริ่มก่อน
ได้กูก่อน
ไปทำอะไร
มันตื่นขึ้นมาวันหนึ่งแล้วก็พบว่าไอ้พีชฟอกของมันหายไป
วันหนึ่งวูดดี้ตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าครากของเขาหายไป เขามองออกไปข้างนอกแล้วพบกับรถม้าคันที่มีคำสลักไว้ว่ากากาเมล Food Pyramid
ทำอะไรต่อครับไม่มีตังค์ไม่มีอะไรเลย
วิ่งไปขโมยของใน
ขโมยหมดหรือว่าขโมยแค่นิดเดียว
ทุกอย่างเลยเหี้ยเขาขโมยขโมยรถอะไปต่อยต่อยคนขับแล้วก็ขโมยรถมาเหี้ย
เหี้ย ไอ้เหี้ย hijack กับวางกัน
คุณหลบอยู่ข้างหลังต้นไม้เพื่อรอเวลา
จะเวิร์ก
เมื่อรถม้านั้นเข้ามาใกล้ คุณควักดาบออกมาเพื่อหวังที่จะฟันด้านข้างของตัวรถม้า แต่ว่าโชคไม่ดีไอตัวรถม้ามันแข็งแรงกว่าที่คุณคิดไว้
ไอ้เหี้ย
วูดดี้ตกลงจากรถม้า หลังจากนั้นก็ร้องไห้
แล้ว
อ่า <laughs>
การกระทำต่างๆนั้นของวูดดี้ไม่ได้ส่งผลอะไรต่ออาหารบนรถม้านั่นเลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย รถม้านั้นจึงเดินทางไปตามจุดหมายของมัน ซึ่งก็คือหมู่บ้านของ วูดดี้
ทำไงต่อครับดูหรือเซดูหรือเซดูหรือเซ
Second attempt ไม่ใช่
ทำอะไรครับทำอะไร
อ่าดู จะบีบคอมันเลยวิ่งไปบีบคอมัน
บีบคอใครอะ
โอเค เอาเป็นให้วูดดี้มันบีบคอของเจ้าของรถม้าแล้วกันโอเคนะ
เออบีบคอมันเลย
มาละมาละมาละคุณรีบเดินกลับไปที่รถม้า แล้วคุณพบว่ามีหนูตัวอ้วนตัวใหญ่นั่งอยู่บนยอดของรถม้านั้น วูดดี้พูดออกไปว่า เฮ้ หลังจากนั้นไอ้ตัวหนูมันก็มองมา
เดี๋ยว ทำไมหนูมัน
แล้วก็ตาเปล่ง ประกายเป็นแสง
What the fuck ทำไมมีแสงมาแต่ตาหนูอะ
เออทำไงต่อครับตาเราอะ
อยากให้มันพูดว่าอยากให้หนูมันพูดว่า you are the chosen one
เอ๊ะเดี๋ยว
เย็ดเย็ด
หนูจะให้วันฟอร์อป่ะ
you can be a hero too ไอ้เหี้ยเธอน่ะก็เป็นฮีโร่ได้นะ
เรียกเพลงมาเลย
เฮ้ย ไอสัตว์เดี๋ยวโดนก๊อปปี้ไรท์กูโดนบ่อยแล้วกูเบื่อ
เออ
เฮ้ยแค่เพิ่มทำเพลงมันโดนเหรอ
ไอสัตว์โดน
หลังจากนั้นหนูก็พูดว่า
Young man, you too can become a hero.
เมื่อเจ้าหนูพูดเสร็จเจ้าหนูก็กระโดดลงมาจากรถม้าแล้วก็โดนรถม้าเหยียบตาย
รันวะ
ไอสัตว์ ไอสัตว์ ไอ้กันนี่ไม่ดู We can jump
เอ้ย ความฝันหนักแน่น
ไอ้เหี้ยมันเท่เหรอวะ
มันฟักเลยวะ
มึงมึงมึงไอ้เหี้ยพอหลัง
You could
จากมันแบบหนูมันกระโดดออกมาแล้วมึงโดนรถเหยียบตายหาแล้วมึงบอกไอ้สัตว์เอ้ยแล้วมันก็เลยวิ่งไป สับหนู
You could and begin shopping นะ
ไอ้
ที่ต้องด่าก่อนแล้วสับเลยนะ โคตรเหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
เกิด
ต่อไปตาใครเนี่ยไอ้ปุ้นวะ
แดกหนูไอ้เหี้ย
เออแดกมันเลย
ไอ้เหี้ยเผื่อได้ DNA
เอ้ย
เลย
เอ้ยจะทำ
กินดิบๆเลย
หลังจากที่คุณกินหนูไปแล้ว รสชาติของเนื้อหนูนั้นมัน
มัน good
อร่อยอย่างน่าแปลกประหลาด คุณเริ่มรู้สึกติดใจเนื้อหนูคุณเลยอยากทำอีกรอบหนึ่งโดยการวางแผนที่จะไป hijack ขบวนรถม้าอีกขบวนหนึ่ง
เจอบริษัทเดิม
อ่ะต่อครับต่อครับ
วันต่อมาคุณเดินไปที่เมืองแล้วคุณพบกับป้ายที่เขียนไว้ว่ากากาเมลฟู้ดพีระมิดจู่ๆคุณวูดดี้ก็นึกขึ้นได้ คุณพ่อเคยบอกเอาไว้ว่า วูดดี้ควรเป็นคนดี แต่ถึงแม้อย่างนั้น <laughs> วูดดี้ก็เลือกที่จะไม่สนใจแล้วก็เดินเข้าไปในร้านกากาเมล
จำคำพ่อได้ว่าพ่อสอนให้เป็นคนดีแต่ช่างแม่งดิแล้วก็เข้าไปในช็อป
ในร้านวูดดี้พบกากาเมลกำลังยืนต้อนรับเขาอยู่
ไอ้กากาเมลเนี่ยไข่อะ
ทำไง ไอ้เจ้าของ wagon ไงเหมือนจะเป็นเจ้าของร้าน
อ๋อ
ไอในรถม้ามันเขียนว่าเป็นของกากาเมลเว้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออแล้วตอนนี้เหมือนเราเดินเข้าไปในร้านกากาเมลทำไงต่อครับเพื่อนเอิร์ธ
กัดหูไอ้กากาเมลแม่งเลย
ทำเพื่ออะไรวะ
<laughs> เอาสะใจเลย
กินไหม
กิน
กัดกี่ข้าง
ข้างเดียวพอ
ไปครับกัดหูกากาเมลแล้วก็แดกไป
วูดดี้พยายามจะคว้าหูซ้ายของกากาเมลแต่ว่าดันพลาดไปโดนข้อมือแทน กากาเมลรู้ตัวเลยหยิบมีดสั้นออกมาจากกระเป๋าแล้วก็แทงเข้าไปที่อกเราทันทีหลังจากนั้นกากาเมลก็หัวเราะพร้อมกับโยนศพวูดดี้ออกไปนอกร้าน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ใส่ด้วยว่าเป็น
ไอ้เหี้ยเศร้าอ่ะ
dead body ไอ้สัส
ไม่ตาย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 
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ
ไม่ตายไงก็ปลอมเป็นศพไง กากาเมลคิดว่าตายกากาเมลคิดว่าตายแต่เราไม่ตายไง
เนี่ย เออไอ้อะไรใส่เลย
แต่แท้จริงแล้ววูดดี้ยังไม่ตาย แล้วหลังจากนั้นกากาเมลก็พยายามจะกินวูดดี้
อ้าวมึงโดนแดกเองแล้วไอ้เหี้ย
วูดดี้กลัวมากจนตัดสินใจวิ่งหนีออกไปที่ถนน
โอ้ได้อยู่ไอ้ปุ้นไอ้ปุ้น
เฮ้ยเอาไงดีวะ
ไปตีเก็บเวลแล้ว
ไม่อะ
ตีสลามเลยแต่
วิ่งไปขโมยของไปขโมยดาบในร้านแล้วก็ตีมอนเล่นไอ้เหี้ย
เรามีดาบอยู่แล้วเปล่า
เออไปขโมยมาอีกไอ้เหี้ย
เอาอีกข้างไง
อันนี้คือให้กลับไปที่ร้านเหรอแล้วก็ขโมยดาบใช่ไหมโอเค ในขณะที่วูดดี้เดินไปตามถนนวูดดี้ได้ยินเสียงร้องขึ้นมาวูดดี้คว้าดาบออกมาแล้วก็วิ่งเข้าไปที่เสียงนั้นพบว่านั่นเป็นเสียงของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุราวๆกับวูดดี้เองช่วยด้วยช่วยด้วยเด็กผู้หญิงบอกขณะที่วูดดี้กำลังเดินเข้าหา
อันนี้ตากูปะ
อากูไม่ใช่เอิร์ธอย่าวาง
เกือบละ
อะไรวะเนี่ยทำอะไรดีวะเนี่ยไอ้ตูทำไงดีวะทำไงทำไง
The girl is being attacked by a goblin เนี่ย
อะไร ไอ้
อี
อี
And Woody appear to save her.
มันต้องมีหักมุมแล้วแหละเออ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตู ไอ้ตู
เฮ้ยให้มันปราบกอบลินไงเหี้ยให้มันเก็บเวลแล้ว
เลือกดีๆต่อไปตาไอเอิร์ธไอ้ตู โอเคจะว่าแล้วแต่ครับ
เด็กผู้หญิงคนนั้นถูกโจมตีโดยกอบลิน แต่ว่าโชคดีที่วูดดี้อยู่ตรงนั้นพอดี คุณมองไปที่เด็กผู้หญิงคนนั้นแล้วคุณนึกอะไรออก คุณจำได้ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นหนึ่งในสมาชิกของ Royal Guard
อี
มันไม่มีทางเป็นเหตุบังเอิญได้แน่นอน
เฮ้ย
มันเหมือนกับว่ายิ่งคุณรู้มากเท่าไหร่ คุณก็รู้สึกถึงเรื่องที่ไม่ชอบมาพากลมากขึ้นเท่านั้น
เฮ้ยเจ๋งว่ะเข้าท้ายกูฟังเขาเลยนี่ว่ะ
ทำไงต่อ
เอิร์ธเอิร์ธ
ตา
มึงสู้ก๊อบบินไม่ได้มึงเลยฆ่าผู้หญิงแล้วโยนให้ก๊อบบินแดกแล้วขโมยของไอ้เหี้ยเชื่อกู
ผมละ เออ
เฮ้ยพวกเหี้ย
มึงไม่มึงควบคุมเนื้อเรื่องไว้ได้สับไหน
มันมันเข้าใจมันเข้าใจศัพท์มันเข้าใจศัพท์เฉพาะไหม
NTI ไหม
ฮะไม่
<laughs>
เอาอังกฤษว่ะซันดี้วูดดี้บิคัม
อะไร ไม่มึง ควบคุมได้แต่การกระทำเว้ยควบคุมได้แต่การกระทำทำอะไรเอิร์ธเอิร์ธเอาอะไร
โอ้ยแม่ง อ่า
ฆ่าเด็กผู้หญิงแล้วขโมยของมาไอ้เหี้ยเชื่อกู
เออกูเลย
โอ้
โอ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยผู้หญิงเป็น royal guard เลยนะเว้ยไม่กลัวโดนคนตาม
เป็นถึงรอยโอกาสเลย
เหี้ยให้เฮลอยู่เลย
เฮ้ยมึงต้องอันนี้แหละ มึงบงการกอบลินให้เป็นจัดการไหม
ไอ้เหี้ย
Mind Control Goblin
จะเป็น Demon Lord อ่ะ
เออ จัดการ
ทูเลยทำเลย
เอ้ยไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 ดีไม่ดีไม่ดี
โอเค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 
กูสงสารกิฟต์อะเดี๋ยวก่อน
อ๋อ
เอาจับ the girl มาเป็น slave ซะแล้วก็ mind control พวกกอบลินให้มาอยู่ฝั่งเรา
พูดไหมพูดไหมพูดเอาเป็นพูดแทนไหมแบบ the girl is my slave don't touch her โอเค
เออ ไอ้นี่ไอ้นี่เลียหูกอบลินเนี่ย
ตั้งแต่ดู
อะไรนะ
เลียหูกอบลินเลียหูกอบลินเนี่ย
ไม่ได้มันได้แค่พูด
โอ้ อยากเลีย
เฮ้ยมึงเอานี้ออกไหมเอานี้ออกมาไปเลียหูกอบลินก่อนแล้วค่อยพูด ให้ปุ้นเป็นคนพูดแล้ว
เออ
โอเค
เนี่ย
ดูดหูกอบลินดีกว่าไม่เอาเลีย
เหี้ยสัก หูเลย เหี้ยอะไรเลีย
คุณ ดูดหูกอบลิน คุณจับหูกอบลิน แล้วหลังจากนั้น ก็เริ่มเอาเข้าปากคุณ เพื่อเอามาเคี้ยว
ตูทำไงครับ ตูทำไงตู
The Goblin said
จะไป
Goblin said
พูดว่า
How dare you
do it more.
เหี้ยมึงเฮ้ยมึงต้อง
ไอ้เหี้ยมึงอยู่ฝั่งไหน
เอ้ยมึงเอาเลยฮะ
มึงอยู่ฝั่งไหนเนี่ยไอ้เหี้ยต้องมี I like it ไหมหรือแค่พูดแค่นั้น
Do it more เอ้ยเนี่ยพอแล้ว
ดู it more หลังจากนั้นกอบลินก็หยุดโจมตีเด็กผู้หญิงแล้วก็หันมาหาคุณเฮ้ยกอบลินพูดกับคุณอย่างไม่พอใจ หลังจากนั้นกอบลินก็พูดว่า เอาอีกสิแล้วเด็กผู้หญิงก็เริ่มร้องไห้คุณหยุดเคี้ยวหูกอบลินหลังจากนั้นเด็กผู้หญิงคนนั้น เริ่มกรีดร้องออกมาอีกครั้งหลังจากนั้นกอบลินก็หันมาหาคุณแล้วเอามือวางไว้บนไหล่คุณพร้อมกับพูดว่า
You okay? มึงกลายเป็นนางเอกไปแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ย ตาไอ้ปุ้นไอ้ปุ้นไอ้ปุ้น พูดเลยทำพูดเลยทำตาใครเนี่ยตากูใช่ไหมไอ้เหี้ยทำไงเนี่ยกอบลินมันก็ไม่ใช่คนไม่ดีแล้วเนี่ยไม่รู้ทำไงเลย
And why should I trust you?
ไอ้เหี้ยก็เลยอ่ะกอบลิน
Because
ไม่ตา
am you
กู นี่ไงก็ให้ไอ้นี่ไงกอบลินพูดกับผู้หญิงว่าเอ้ยอย่าเป็น racist ก็เพราะว่ากูเป็นกอบลินไม่ได้แปลว่ากูจะเป็นคนร้ายแหมแล้วก็ตำรวจมาหากอบลินแล้วก็กดกอบลินลงพื้น กอบลินก็บอกผมหายใจไม่ออก
เดี๋ยวนะ
กอบลินหันไปหาเด็กผู้หญิงแล้วพูดว่าอย่า racist สิวะว่าแค่ว่าเป็นกอบลินไม่ได้แปลว่ากูเป็นคนร้ายซะหน่อยเด็กผู้หญิงคนนั้นหันมามองที่วูดดี้ด้วยสายตาที่ดูอึดอัด
But I want you to become my army.
I want you to join my army เพื่ออะไร army เพื่ออะไรแบบจอร์โน่เนี่ยมันต้องบอกว่ามันต้องการเป็นมาเฟียเพื่อที่จะ take down ยาเสพติดมึงต้องการเพื่ออะไรไอ้ที่นี่เป็นบุจรติของมึงเลยเนี่ย
Conquer the world ไอ้เหี้ย
โอเคครับ คุณถามกอบลินออกไปว่า อยากมาร่วมกองทัพของเราไหมเพื่อที่จะครอบครองโลกใบนี้ ทันใดนั้นเด็กผู้หญิงคนนั้นก็หยุดร้องไห้ขึ้นมาทันที
ล็อกยูเนี่ย
จริงเหรอ ผู้หญิงถาม ได้สิได้สิเด็กผู้หญิงตอบ ทันทีที่พูดเสร็จเด็กผู้หญิงคนนั้นก็กอดคุณทันที ด้วยการที่ตั้งตัวไม่ถูกคุณก็เลยกอดเธอกลับแบบทุลักทุเล
ตายตัวละเรื่องมันประหลาดแล้วนะแกแม่งลืมกอบบินแล้วเนี่ยเลยไอ้สัส
ก็เป็นจ๋าแต่
เฮ้ย
ก็เป็นจีรัส and trying to keep it from hugging Woody.
กอบลินถึงจากการที่ เด็กผู้หญิงกอดวูดดี้ กอบลินเลยเริ่มโจมตีใส่เด็กผู้หญิงคนนั้น
ในแท็กเธอไว้
เฮ้วูดดี้พูดออกมา อย่าทำอย่างนั้น เด็กผู้หญิงและกอบลินหันมามองคุณ
โย่
กอบลินพูดออกไปอย่างโมโหว่า
โดน
อะไรวะ
เฮ้ย
อะไรต่อครับ
เรียกหูกอบบินแล้วก็กอด
แล้วไม่สนใจผู้หญิงหน่อยอ่ะ
โอ้ก็เพิ่งกอดผู้หญิงมาไง
โอเค
<laughs> ที่หูไอ้เหี้ยวงการอีเซ็กไคสั่นสะเทือน
เอางี้วูดดี้ไอ้กอบลินผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิง
กอบลินผู้หญิงเหรออ๋อผู้หญิงผู้หญิง
โอ้จริงปะเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวกูจัดให้
ผู้ชายก็ได้เป็นเกย์ก็เป็นเกย์ก็เป็นเกย์เหี้ย 2020แล้ว
กอบลิน
ตัวลง20แล้วเฮีย
คุณ เลียหูกอบลินหลังจากนั้นก็กอดกอบลิน ในขณะที่คุณกำลังเลียหู กอบลิน คุณก็จับมือผู้หญิงไปด้วยกอบลินยิ้มออกมากว้าง พร้อมกับพูดว่า นี่สิที่ฉันอยากได้
เด็กก็ไม่
อะไรเฮีย
อะไรวะเนี่ยทีซัม
อืมมาทาลาลา
ตอนนี้กูเป็นคนเดียวที่จริงจังแล้วเนี่ยไอ้สัส
ทำไมก๊อบลินต้องกัดวูดดี้อะ
กูจะให้วูดดี้ไอ้กอบลินเป็นคนดี
ทำยังไงถึงจะเป็นฮีโร่อะเราต้องกำจัดออฟทุกตัวบนโลกรวมถึงกอบลินด้วยต้องกำจัดให้หมด
ไอ้สัตว์กอบลินเพิ่งบอกกูว่าแค่เป็นกอบลินไม่ได้แปลว่ามันคนร้าย
เราต้องกำจัดกอบลินทุกตัวบนโลกเลยเพื่อความสงบสุขของมนุษยชาติ
ก็คือถ้าเป็นพร้อมกันได้ป่ะแบบว่าเป็นทั้ง Demon Lord แล้วก็เป็นทั้งฮีโร่ด้วยอะ
จะเป็นยังไงวะ
มึงฆ่า Demon Lord มึงก็เป็นฮีโร่แล้วมึงก็เป็น Demon Lord ต่อ
เออครูกายสัตว์เคยดูไหม
ทันใดนั้นวูดดี้ก็ได้ยินเสียงตะโกนดังขึ้น เขาเลยตัดสินใจที่จะเข้าไปดู
Click here to see the next page ฮะ
What the fuck? What the fuck?
The fuck ให้กูทำอะไรเนี่ย ให้กูกดอะไรเนี่ยกูกดอะไรเนี่ย
ไอ้คลิกเฮลอะคลิกเฮลไหนอะ
ฮะ
มึงบอกให้วูดดี้ click here ดิเหี้ย
โอเค
วูดดี้กดปุ่มเพื่อที่จะดูหน้าต่อไป คุณรู้สึกตัวว่าคุณอยู่ในป่าลึก ไม่มีแสงจันทร์แต่ว่าคุณสังเกตเห็นแสงสีขาวเหนือหัวของคุณและอากาศก็ค่อนข้างเย็นเลยทีเดียว
เอ้ยก็ดีก็ดี
เฮ้ยต่อกูไม่เปลี่ยนกูชอบ
ในเรื่องที่ดี
ตาผมใช่ไหมตาผมใช่ไหมมาทำไมกูไปอยู่ตรงนั้นได้อะ
ไม่รู้ไงไม่รู้เราไม่รู้
teleport ไปอ่ะ
ให้ AI มันตัดเฮ้ยเออว่ะมันเริ่มแล้ว
อาจจะเล่าข้ามไปอนาคตเนี่ย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วมันเริ่มเข้ามาแล้วในเรื่องเริ่มปะติดปะต่อแล้วครับ ตรงนี้อาจจะเป็นตอนที่ทำให้เรารู้ตัวก็ได้ว่าครับว่าเราเป็น Demon Lord หรือเป็นฮีโร่
ถ้าเจอศพผู้หญิงแบบศพกอบบินอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ย
เงาเงาอย่างงี้ก็ต้องเงาเงาอย่างงี้ก็ต้องร้องเพลงนะร้องเพลงร้องเพลง
โอเค ร้องเพลงเลย
ร้องเพลง
ไอ้กูนึกถึงตอนอัดเลยต้องมีคนร้องให้กูนะเอิร์ธมึงบอกไงมึงต้องมาร้องให้กูมึงต้องอัดเสียงร้องเพลงให้กูเลย
<laughs> เชี่ย
มึงมาเงี้ย
ร้องเพลงร้องเพลง
เพลงเลย
เอาเพลง Highway to Hell
ไปแล้วนะมีทางย้อนกลับแล้วนะครับ
คุณเริ่มร้องเพลง Highway to Hell
เพลงนี้มัน
Highway to Hell Highway to Hell
คุณรู้สึกตัวอีกทีคุณก็ตื่นขึ้นมาบนเตียง
อ้าวไอ้ completely naked what the fuck กอบบินทำอะไรกับกูเนี่ย
You ฮะ
หัวใจวูดดี้เต้นแรงมากแล้วก็ตัวสั่นไปหมด ไม่รู้ว่ามาจากความหนาวหรือว่าความกลัวกันแน่ ตื่นได้สักทีกอบลินพูดออกมา
ไอ้เชี่ยใช่แน่เลยสกายลิฟ
<laughs> ใครถึง
ผมว่าผมอยู่ตรงนี้ไว้ก่อนดีกว่านะ คือไอตัวซีรีส์ AI Dungeon ผมคิดว่าผมจะทำเป็นซีรีส์ของช่อง แต่ว่าอันเนี้ยทำมาเพื่อเป็นแบบลองดูก่อนว่า happy กันไหม ถ้า happy ก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าอยากได้ part 2หรือเปล่า เพราะว่าไอวิดีโอนี้มันค่อนข้าง require การตัดต่อที่ค่อนข้างโคตรพ่อโคตรแม่เยอะนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับ กดเถอะ เออ กดเถอะ ขอละกด กด กด ถ้าใครดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยครับ ส่วนคนที่ไม่กดไลค์และ Subscribe ระวังหมาที่บ้านไว้นะครับ ผมกำลังหิวหิวอยู่